อ่าก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็มาพบกันใน อี พี ที่สามนะครับในการใช้โปรแกรม Surfer นะครับผมอ่ารอบที่แล้วเนี่ยเราต้องทวนก่อนว่าเราทำแผนที่ภูมิประเทศนะครับโดยใช้ข้อมูลจาก Google Earth แล้วก็ข้อมูลจาก DEM นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะพานำเข้า shapefile เพื่อให้ทำแผนที่เนี่ยได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็จะพาทำตัว ทรี ดี Model นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนง่ายๆกันเลยก็คือเราจะทำการสร้าง contour ก่อนก็ไอการสร้าง contour เนี่ยเราจะขออนุญาตใช้ตัวข้อมูลที่เราคลิปมาจาก DEM นะครับผมก็กดเริ่มเลยกันครับผมกดที่ปุ่ม contour แล้วก็หาที่อยู่ไฟล์ของเราอ่าโอเคชื่อไฟล์ของเราโอเคตอนนี้เราได้แผนที่ contour มาแล้วเดี๋ยวคราวนี้เราจะลองนำเข้า shapefile หรือภาพถ่ายทางอากาศบ้างอ่ะต้องขออธิบายก่อนว่า shapefile เนี่ยคืออะไร shapefile เนี่ยก็คือข้อมูลเวกเตอร์นะครับผมที่จะจัดเก็บในรูปของ point หรือว่า polyline หรือ polygon นะครับผมแต่เดี๋ยวเราจะพานำเข้าแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศก่อนโอเคกดตรงที่ base ครับผมเป็นการแทรกอ่าแล้วก็หาชื่อไฟล์ของเราผมเซฟไว้ว่า pick use อ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับผมอ่าตอนนี้ได้มาแล้วพื้นที่ของเราคราวนี้เราจะเห็นทางด้านฝั่งซ้ายมือเราครับผมตรง content เนี่ยเราก็กดคลิกซ้ายลากตรง base raster เนี่ยเอามาวางไว้ในที่เดียวกันกับ contour DEM เลยนะครับผมปั๊บคราวนี้มันจะแจ้งเตือนให้เรากด no ครับผมเพื่อให้มันเนี่ยคงรูปร่างเดิมของ contour ไว้อ่ะโอเคครับนี่เราก็ได้มาแล้วแล้วคราวนี้เราอยากให้ contour อยู่ข้างบนแล้วก็ลาก base raster เนี่ยลงข้างล่างนะครับผมอ่ะนี่เราก็จะสามารถได้แผนที่ภูมิประเทศโดยที่มันเนี่ยซ้อนทับกับภาพถ่ายทางอากาศนะครับผมอ่ะแล้วคราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้แบบว่าทางน้ำเนี่ยเราก็สามารถกดแทรกได้โดยใช้คำสั่ง base เหมือนเดิมครับผมแล้วก็ไปที่ water กันอ่ะของเรา minor stream อ่าทุกครั้งที่เราแทรกมาเนี่ยมันก็จะเป็นการแทรกออกมาใหม่เราก็ต้องทำการกดลากเนี่ยแล้วก็ไปซ้อนทับนะครับเรื่อยๆซึ่งถ้าโอเคแหละถ้าข้อมูลของเราเนี่ยมันเขาเรียกว่ามีขอบเขตเนี่ยที่ไม่เท่ากันเนี่ยมันจะมีคำถามขึ้นมาเสมอว่าให้แบบอ่าปรับเปลี่ยนให้ได้ขอบเขตใหม่ไหมแต่ว่าเราเนี่ยจะคงขอบเขตเดิมตามที่ขอบเขต contour เราทำไว้นะผมแล้วก็กด no ไปอ่าซึ่งตอนนี้เรายังไม่เห็นหรอกว่าทางน้ำเป็นไงเพราะมันเป็นเส้นสีดำอยู่เดี๋ยวเรานำเข้าให้หมดกันละกันนี่ก็เป็นสระน้ำโอเคเราก็นำเข้ามาให้หมดเราก็เห็นได้ว่าเนี่ยไอ้รูปร่างเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่เลยพอเราแทรกมาแต่ว่าพอมันย้ายเข้าไปมันก็จะกลับมาเล็กเหมือนเดิมก็ตามพิกัดที่มันฝังไว้อยู่แล้วครับผมตอนนี้เราทำการแทรกครบแล้วเราก็ทำการปรับแต่งโอเคเราก็กดคลิกตรงที่ base นะครับตรงนี้เป็น minor stream ก่อนกดที่ label Level อ๋อกดที่ General นะครับผมขอโทษที เราก็ปรับที่ลายครับผม แล้วก็ปรับ ตัวสีให้เป็นสีของน้ำแล้วก็จะใช้เป็นสีฟ้านี่ก็ได้ อ่า หรือว่าจะใช้เป็นสีฟ้าอ่อนลงหน่อยก็ได้จะเห็นชัดขึ้นนะครับผม ก็อาจจะเพิ่มความหนาของเส้นได้ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง อะไรเงี้ยตามความเหมาะสม ผมขอใช้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นิ้วแล้วกันนะ โอเค แล้วก็ตัว hub เนี่ยก็คือเป็นสระน้ำที่ผมได้ digitize ไว้ก็ กด fill แล้วก็เปลี่ยนตรง pattern ให้เป็น รูป solid นะครับผม อ่ะเราก็เห็นแล้วตัวเนี้ยมันทึบขึ้น เราก็เปลี่ยนสีให้เป็นเหมือนสีทางน้ำของเราเลย อ่ะจะได้สีคล้ายๆกัน แล้วก็อาจจะทำการ อ่า ปิดตัวของ ลายมันก็ได้ครับ ตัว hub เนี่ยมันจะได้เห็นเป็นสระแบบไม่มีขอบ อ่ะแล้วก็ปิดตัว solid มันให้เป็น invisible นะครับ อ่ะแล้วก็ทำแบบนี้กับอีกอันที่เหลือด้วย ก็อันนี้ผม digitize ใน Surfer นะผมก็เลยได้ อ่าออกมาแยกกัน ที่จริงถ้ามัน รวมกันก็เราก็ปรับได้ครั้งเดียวเหมือนตัว Miner เลยนะผม อ่ะโอเคก็ โอเคครับ ก็เมื่อกี้ที่ผมพูด digitize เนี่ยก็ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับผมก็ถ้าสมมติว่า พอผมเนี่ยนำอ่าอย่างเช่นตัวข้อมูลของ Miner Stream เข้ามาแล้วปรากฏว่า มันมีสระน้ำในภาพถ่ายทางอากาศไม่ครบผมก็ทำการ digitize เพิ่มวิธีการง่ายก็ เดี๋ยวผมขอปิดไอตัว hub ห้าไปแล้วกัน อ่ะ อ่า สมมติว่ามันมีขอบอยู่ โอเค ไม่เป็นไร ผมยังเห็นเป็นสระน้ำใช่ไหมครับ ผมก็กดคลิกที่ contour ตรงฝั่งซ้ายแล้วไปที่ Map Tool นะครับผม แล้วก็มันจะมีคำว่า Digitize ให้เรากดคลิกซ้ายครับ แล้วก็เริ่ม Digitize ตัวสระของเรา โอเคครับ ในรูปเนี่ยสระมันอาจจะไม่ชัด เราก็จะ กะกะดู โอเค อ่า โอเคครับ อันนี้ก็ถ้าเรา digitize พอได้ครบทุกจุดแล้วเนี่ย ให้เราทำการ Copy ตัวบรรทัดบนสุดเนี่ยลงมาวางไว้ข้างล่างนะครับ เพื่อ ที่ให้มันเนี่ยสามารถปิดเป็นเต็มรูปได้พอดี มันจะได้เป็น polygon นะครับผม หลังจากนั้นเรากด Save as เราก็ตั้งชื่อว่า hub แล้วกัน hub หก แล้วกันขออนุญาตตั้งชื่อ ให้เลือกนามสกุลเป็น บี แอล เอ็น นะครับ หรือ banking file นะครับผม โอเค กด save อันนี้เราก็ปิดไปเลย โอเคครับ หลังจากเมื่อกี้เรา digitize เสร็จปุ๊บ เราก็ทำการแทรกตัว base มันมาใหม่ได้ กด base อีกครั้งหนึ่ง เลือก hub หก อ่า เราก็นำเข้าตัว hub หกเนี่ยเข้าไปแทนที่ hub ห้าไปเลย อ่ะ เนี่ย มันก็จะเข้าไปแทนที่ได้ ตรงที่เรา digitize ไปนะครับผม เราก็ปรับสี เหมือนเดิม อ่ะ นี่ก็เสร็จแล้วผม นี่ ก็จะมีความ เอ่อ เขาเรียกว่าสวยงามขึ้นมานิดนึง อ่ะ แล้วคราวนี้ถ้าสมมุติเรามีข้อมูลอื่นที่นอกเหนือจากนี้ก็อย่างเช่นถนนหรือว่า อ่า แผนที่ทางธรณีวิทยาเนี่ยเราก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมมีข้อมูลอยู่เดี๋ยวผมพานำเข้าต่อก็กด base เหมือนเดิมครับผม แล้วก็ไปเลือกคำว่า road อ่าเป็นถนน แล้วก็วาง กด no เหมือนเดิม ถนนเนี่ยเราก็มีให้ปรับนะผมก็เลือกตัว solid ได้ โอเคอาจจะใช้ตัวนี้แล้วกัน อ่ะ มันจะเข้มแล้วก็อาจจะมองไม่เห็นแต่ก็พอได้อยู่ครับผม อ่ะ โอเค วางไว้ใต้ contour แล้วกัน แล้วก็คราวนี้ตัวของ อ่า ขอบเขตของธรณีวิทยาบ้าง อ่ะ อันนี้ก็จะมีหมวดหินที่ผม เตรียมเอาไว้ให้นะครับผม เป็นข้อมูล ก็เอาใส่ได้เลย เหมือนกันครับ ก็เอาลงทีละอันได้เลย แต่ซิด อ่า ก็โยนลงไป กด no Quaternary กด no Permo-Triassic กด no Carboniferous อ่า กด no แล้วก็อันสุดท้ายเป็น structure โอเค นำเข้าแล้วกด no เหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องมาต้องปรับทีละนะผมก็เดี๋ยวเราจะปรับตามหน่วยหินแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราปรับตัว Quaternary กันก่อน ก็เป็นตะกอนเชิงเขานะครับ ตัวนี้เราก็มาเลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีคำว่า pattern เหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้เราจะเลื่อนลงมาอีกข้างล่างอีก มันก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ของหินครับ เราก็เลือก pattern เป็นตัวตะกอนแล้วกันอะไรแบบเนี้ย อ่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้ อ่า medium unconsolidated sediment อ่ะก็จะขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งคราวนี้เราอยากได้ให้มันมีสีด้วยก็ สามารถปรับตัวนี้ได้ครับผม อ่า อันนี้ถ้าตัวนี้จะเป็นตัวของจุดของเม็ดมัน เราก็ไม่ต้องปรับ เราปรับตัว background ใช้เป็นสีเหลือง อ่ะ light yellow แล้วกัน แล้วก็สามารถปรับ opacity ของมันได้ให้มันแบบจางหน่อยนึง จะได้แบบซ้อนทับกับแผนที่ได้ หรือว่ากรณีที่แบบว่า เอ้ย แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยมันแบบซ้อนทับมา มันไม่สวยเยอะไปแล้วก็ปิดออกก็ได้ครับผม อ่ะ คราวนี้เราก็ทำการแต่งตัวที่เหลือต่อ ตัว Triassic ก็เป็นพวกหินโคลนสลับหินทรายแป้งก็เราก็จะหาเอาเป็น pattern หินโคลนแล้วกัน จะได้ดูง่ายๆ หินโคลน หินโคลน เอ่อ อ่านี่ผมจะใช้เป็น ชีเชลแล้วกัน อ่า นี่เป็นของไทสิต ก็ปรับให้มันเป็นสี ตามแผนที่ธรณีวิทยาแล้วกันก็ใช้เป็นสีม่วงนะครับผม อ่ากดผิดกดผิด อันนี้เป็น foreground มันให้ปรับที่ background ปรับสัก สี่สิบเหมือนกัน แล้วก็โปรโมไทสิตก็เป็นพวกหินดินดานหินทราย หินทรายแป้ง แต่ผมจะใช้เป็นสัญลักษณ์ของหินทรายแล้วกัน หินทราย อ่าใช้เป็น interbedded sandstone นี่แหละ โอเค ก็ปรับเหมือนเดิมก็ใช้เป็นสี อ่า น้ำตาลเข้มแล้วกัน ฟอร์กาวเหมือนกันสักสี่สิบเหมือนเดิม แล้วก็หมวดสุดท้ายเป็นของคาร์บอนิเฟอรัส ก็ หินส่วนใหญ่เป็นพวกหินทรายสีขาว เนื้อคอร์ดนะผม ก็เอาเป็นสัญลักษณ์ของหินทรายไปเลย มีไหมนะ ก็อันนี้เราก็สามารถไปปรับแต่งได้ตามความเหมาะสมนะครับผม อันนี้ผมก็ปรับแต่งตาม ใจชอบ <laughs> โดยละส่วนหนึ่ง โอเคเนี่ยใช้เป็น bedded sand แล้วกัน อ่ะ ก็ใช้เป็น สี เทาเข้มแล้วกันนะผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน โอ้กดผิดครับผม ขอโทษ ขอโทษ ขออภัยเป็นอย่างสูงครับผม อ่า เทาเข้ม foreground ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ตอนนี้ตัว structure ของเราก็เป็น ฟอร์ หรือเป็นพวกอะไรพวกนี้เราก็ปรับลายให้เป็นสีแดงแล้วกัน ตามคล้ายๆเขา อ่า อาจจะเพิ่มความหนาหน่อยนึงให้มันเห็นชัดขึ้น อ่า นี่ก็จะ เสร็จไปแล้วนะครับผมสำหรับแผนที่ อ่า ธรณีวิทยาแบบง่ายๆ โดยที่เราเนี่ยมีเส้นชั้นความสูงด้วยแบบนี้ อ่า ตอนนี้ตัวเส้นชั้นความสูงเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัด เพราะว่ามัน ถูกสีเนี่ยกลืนเข้าไป โอเคครับ ก็เมื่อกี้เราทำแผนที่สองมิติไปแล้วใช่ไหมครับผม เดี๋ยวคราวนี้เราจะพาทำตัวขึ้นรูปโมเดล ทรี ดี บ้างใน Surfer ก็ใช้คำสั่ง ทรี ดี Surface ครับผม กดคลิกซ้ายไป ก็เลือกตัวข้อมูลเดิมเราเลย คือข้อมูลของ Surfer Grid อ่ะ กดสร้างมาปั๊บ อ่า นี่จะได้ขึ้นมาง่ายๆ ก็อันนี้เราก็จะเอา ข้อมูล x y z เนี่ยมาจำลองให้มันเป็นรูปสามมิติได้ นะผม คราวนี้เราเนี่ยก็จะใช้วิธีการแต่งเนี่ยคล้ายๆกับสองมิติเลยง่ายๆ แต่ว่าอันนี้เราจะไม่เอารูป เราจะไม่เอาสีมันใช่ไหมครับ เราก็ปรับให้เป็น R Grayscale ก่อน แล้วเราก็กดคลิกตรงจุดสามจุดนี้เพื่อเปลี่ยนตรงสีดำเนี่ยให้เป็นสีขาว อ่า โอเค หลังจากนั้นถ้าเราอยากให้มันมีเส้น contour เนี่ยขึ้นมารอบๆสามมิติ แล้วก็ทำคล้ายๆเดิมเหมือนกันเลยครับ คล้ายๆกับ อ่า process เดิมๆเลยที่เราทำในสองมิติ ก็กดคลิก contour คลิกซ้าย อ่า จากนั้นเราก็เอาตัวเนี้ยมาซ้อนทับ สามมิติ ปุ๊บ อ่า เนี่ยมันก็ขึ้นมาเห็นได้ชัดเจน เราก็สามารถปรับได้ครับผม อ่า ก็อาจจะปรับตัว ลายมันตัวเลเวลมันอ่าเนี่ยเลเวลมัน line property อาจจะเอาเส้น major เนี่ยให้มันชัดหน่อยเป็นสีแดงก็ได้ อ่าอะไรเนี่ยเพิ่มความหนาเส้นหน่อยอ่า ปรับ interval หน่อยอะไรเนี่ย สามารถปรับเล่นได้เหมือนกันครับผมแล้วก็ ถ้าคราวนี้เราอยากเอา ไอตัวแบบ แม่น้ำถนนหรือว่าไอ ข้อมูลทางธรณีวิทยาเนี่ยมาซ้อนทับเนี่ยแล้วก็ ทำได้ง่ายเหมือนกันครับก็ทำการกดแทรกเปลี่ยนเนี่ยคล้ายๆกับ อ่า step เดิมที่ผมพาทำตัวแผนที่สองมิติเลยแต่ว่า ถ้าเราจะให้ง่ายหน่อยก็คือเราเนี่ยทำแผนที่สองมิติมาแล้วเราก็เพียงแค่ กด คลิกซ้ายตรงนี้ครับแล้วก็กด copy Ctrl C แล้วก็กด Ctrl V เพื่อวาง อ่ะโอเคนี้เราก็ได้มาแล้ว เราก็ค่อยไป ลากเอาไอ้พวกนี้ครับ ไอ้พวกข้อมูลเบสเราเนี่ยเอาไปซ้อนทับแทนเราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งปรับสีใหม่ก็ง่ายเหมือนกันผมพาทำนะ ก็ลากเข้าไปเลย อ่ามันขึ้นมาแล้ว เป็นแม่น้ำขึ้นมาแล้วโอเคต่อไปเป็น สระก็เข้าไป ค่อยๆเอาเข้าไปครับไม่ต้องรีบร้อน อ่าหนุนเข้าไป ถนน อ่านี่ก็ได้ถนนมาแล้ว หรือว่าถ้าเราอยากได้ให้มันเป็นแบบอ่าขึ้นมาแบบสามมิติแบบมีภาพถ่ายทางอากาศเราก็เอาภาพถ่ายทางอากาศเข้ามา ซ้อนทับ อ่ะแล้วกดโชว์ เนี่ยเมื่อขึ้นมาก็เอ่อถือว่าเป็นการแสดง รูปแบบสามมิติที่ก็ใช้ได้ครับผมว่าก็สวยดีเหมือนกัน อ่า คราวนี้เราก็เอาตัวพวกธรณีวิทยาเข้ามาบ้าง อ่านี่ก็จะเห็นชัดแล้วว่าหมวดหินแต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ซึ่งเราก็จะเห็นรูป ในรูปบางทีบางคนอาจจะมองในรูปของสามมิติเนี่ย เอ่อมองแล้วมันดูง่ายหรือเข้าใจกว่า การที่ดูแผนที่แบบ สองมิตินะครับผม อ่า อันนี้ก็ เสร็จแล้วครับสำหรับการนำข้อมูลเนี่ยเข้ามา เราสามารถกดตรง ทรี ดี แล้วก็ให้มันโชว์เบสก็ได้ครับจะได้ไม่โล่งเกินไปตรงนี้ หรือว่าปรับสีก็ได้ ปรับเป็นสีอื่นก็ได้ให้มันแล้วแต่ความสวยงามของแต่ละคน เราสามารถหมุนก็ได้นะผมก็กดคลิกซ้ายรูปนี้แล้วก็กดตรง Map Tool กด Trackball คลิกซ้ายค้างไว้เพื่อจะหมุนตามทิศทางที่เราสนใจ นี่ครับก็ สามารถหมุนตามมุมที่เราเนี่ยสนใจได้เลย อันนี้ก็จบไปสำหรับอีกหนึ่งคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับผม ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมก็คลิปหน้าจะมีอะไรก็ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับผม ขอบคุณมากครับ